ใจของอ้ายนี่หนอ ถ้าสั่งให้พอคงเจ็บอีหลี ฮักกันมาหลายปี ถ้าเป็นจั่งซี้อ้ายคงฮับบ่ไหว
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Jenny Thai-UK ค่ะ กลับมาพบกับเจนนี่คนเดิมอีกแล้วนะคะดาดา ฮัลโหล สบายดี Hello everyone, welcome back to my channel. สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งทางฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งสปป.ลาวแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง FC ที่อาศัยทางต่างประเทศค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการ Reaction ของเจนนี่นะคะ ผ่านไปแล้วก็หลายเพลงชื่นชอบกันไหมคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์ชอบไม่ชอบก็กดไลค์เอาไว้ให้เจนนี่ด้วยนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เจนนี่ก็จะนำมาปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อๆไปค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ เจนนี่ก็จะมา Reaction ค่ะ เพลงที่เจนจะ Reaction ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเพลง อ้ายผิดอีหลีนะคะ ศิลปินผู้ร้องนั่นก็คือ กิล่า อากีล่านะคะ จะได้ข้อคิดแล้วก็ทัศนคติดีๆ อะไรจากเพลงเพลงนี้ แล้วเพลงเพลงนี้จะเพราะจะซึ้งแค่ไหนนะคะ เราไปฟังพร้อมกันค่ะไปค่ะ อ้ายผิดอีหลีนะคะไปค่ะ เป็นเพลงต่อความจากเพลงที่แล้วนะคะ
ใจของอ้ายนี่หนอ ถ้าสั่งให้พอคงเจ็บอีหลี ฮักกันมาหลายปี ถ้าเป็นจั่งซี้อ้ายคงฮับบ่ไหว คงไปต่อบ่ได้ ถ้าหากต่อไปบ่เหลือคำว่าเฮา ความฮักที่มีต่อเจ้า ผ่านวันเดือนปีบ่เคยจางหาย ที่ต้องบอกว่าเฮาเลิกกันพอส่ำนั้นเรื่องเฮาสองคนอย่าคิดต่อบ่ง่ายดอกหนอ ให้ฟังอ้ายก่อนเด้อ
มันต้องมีอะไรแน่ๆ
ยังเฮ็ดใจบ่ได้บ่อยากเสียเจ้าไป รู้สึกผิดอีหลีที่ต้องทิ่มน้องไปอ้ายก็เจ็บทุกครั้งเมื่อเห็นเจ้าควงคนใหม่ น้ำตาอ้ายไหลผ่าลงหัวใจของคนพา ที่ต้องบอกว่าเฮาเลิกกันพอส่ำนั้นเรื่องเฮาสองคนอย่าคิดต่อบ่ง่ายดอกหนอ ให้ฟังอ้ายก่อนเด้อ ยังเฮ็ดใจบ่ได้บ่อยากเสียเจ้าไป รู้สึกผิดอีหลีที่ต้องทิ่มน้องไปอ้ายก็เจ็บทุกครั้งเมื่อเห็นเจ้าควงคนใหม่น้ำตาอ้ายไหลผ่านลงหัวใจของคนพ่าย ยังเฮ็ดใจบ่ได้บ่อยากเสียเจ้าไป รู้สึกผิดอีหลีที่ต้องทิ่มน้องไปอ้ายก็เจ็บทุกครั้งเมื่อเห็นเจ้าควงคนใหม่น้ำตาอ้ายไหลผ่านลงหัวใจของคนพ่ายเหยียบความเจ็บไว้ หัวใจสลาย
ຂ້ອຍຂໍໂທດ ຂ້ອຍກັບອ້າຍລາວເປັນໝູ່ກັນ ເພິ່ນເຄີຍຊ່ວຍເຫຼືອຂ້ອຍທຸກຢ່າງ ໃນຍາມທີ່ຂ້ອຍລຳບາກ ຕອນຂ້ອຍບໍ່ມີເງິນ ຂ້ອຍຈົນບໍ່ມີຮອດເຂົ້າຊິກິນ ແຕ່ເພິ່ນກໍຊ່ວຍເຫຼືອຂ້ອຍ ແຕ່ຕອນນີ້ເພິ່ນມາຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອຈາກຂ້ອຍ ຂ້ອຍເລີຍປະຕິເສດບໍ່ໄດ້ ຂ້ອຍຂໍໂທດທີ່ບໍ່ບອກຄວາມຈິງເຈົ້າແຕ່ທີແລກ
ຂ້ອຍຂໍໂທດເດີ້ເຈຍ
มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ งงอยู่ตั้งนานใช่ไหมคะ โอ้
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຂົາເຂົ້າໃຈ ເພິ່ນເຮັດຖືກແລ້ວທີ່ຊ່ວຍເຫຼືອຜູ້ທີ່ມີພະຄຸນຕໍ່ເພິ່ນ ອີກຢ່າງ ລູກຂອງລາວກໍຕ້ອງມີພໍ່
เหยียบความเจ็บไว้ หัวใจ
หัวใจสลายหัวใจสลายเลยนะคะ
สลาย
แบบนี้นะคะ อย่าล้อเล่น อย่าล้อเล่นกับความรักนะคะ ไม่สวยเลยค่ะ ไม่สนุกเลยนะคะ เจ็บปวดกันทุกคน ยังไงก็ฝากกดติดตามผลงานของน้องเขาเอาไว้ด้วยนะคะ กับน้องกิล่า อากีล่านะคะ เพราะมากเลยค่ะ
ยังเฮ็ดใจบ่ได้บ่อยากเสียเจ้าไป รู้สึกผิดอีหลีที่ต้องทิ่มน้องไปอ้ายก็เจ็บทุกครั้งเมื่อเห็นเจ้าควงคนใหม่ น้ำตาอ้ายไหลผ่าลงหัวใจของคนข้า
จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเพลงอ้ายผิดอีหลีนะคะ เพราะเศร้าแล้วก็ซึ้งมากๆเลยนะคะ ช่องที่ปล่อยนะคะ นั่นก็คือช่องของ Lao Inter Music นะคะ ยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามผลงานเอาไว้ด้วยนะคะ เข้าไปแล้วก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดที่กระดิ่งดิ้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 งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเหล่าศิลปินเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของเจนนี่เอาไว้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่รู้จักกับเจนนี่นะคะ สามารถเข้าไปรับชมรับฟังในช่องทาง YouTube นะคะ ช่องทางที่ปล่อยนั่นก็คือช่องของ Jenny Thai-UK ด้านบนนี้เลยค่ะ เข้าไปแล้วก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ เจนนี่ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดที่กระดิ่งดิ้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 งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเจนนี่ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ หากคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดนะคะ เจนต้องขอโทษขออภัยเอาไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ อยากให้เจนนี่ Reaction เพลงไหน ชื่อเพลงศิลปินผู้ร้องนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เจนนี่ก็จะนำมา Reaction ให้นะคะ เพลงไหนนะคะที่สามารถ Reaction ให้ได้นะคะ เจนนี่ก็จะทยอย Reaction ให้นะคะ งั้นคลิปนี้วิดีโอนี้ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ยังเฮ็ดใจบ่ได้บ่อยากเสียเจ้าไป รู้สึกผิดอีหลีที่ต้องทิ่มน้องไปอ้ายก็เจ็บทุกครั้งเมื่อเห็นเจ้าควงคนใหม่ น้ำตาอ้ายไหลผ่าลงหัวใจของคนข้า